สปิริตสูงมาก ยังรักและเคารพคุณปู่ไม่เปลี่ยน แมทภีรนีย์โผล่ไอจีปู่ไพวงษ์หลังโพสต์ภาพครอบครัว เรียกได้ว่าแม้จะจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว แต่ก็ยังมีมิตรภาพดีๆให้กันเสมอเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทย และอดีตหวานใจหนุ่มอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์เพราะแมทไม่พูดโจมตี หรือทำให้อีกฝ่ายเสียหายเลยนอกจากนี้ยังบอกเลยว่าคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์หรือคุณพ่อของสงกรานต์และคนในครอบครัวเตชะณรงค์นั้น รักและดีกับแมทมาตลอดด้วยทำให้แม้จะเดินออกมาแล้ว แต่ก็ยังเคารพคุณปู่เหมือนเดิม ล่าสุดหลังจากที่คุณปู่ไพวงษ์ออกมาโพสต์ภาพครอบครัว แบบพร้อมหน้าพร้อมตา และมีอดีตลูกสะใภ้อย่างแอปทัศออนรวมอยู่ด้วย สาวแมทก็ได้เข้ามากดไลค์ด้วยล่ะค่ะ เป็นการยืนยันได้เป็นอย่างดีเลยว่า สิ่งที่แมทเคยพูดนั้นเป็นเรื่องจริง เพราะเจ้าตัวพูดเองว่า แม้จะเลิกรากับสงกรานต์แล้ว แต่ก็ยังเคารพรักคุณปู่ และคนในครอบครัวเตชะณรงค์เหมือนเดิม ส่วนจะมีโอกาสได้เห็นสาวแมทมาร่วมเฟรมกับตระกูลเตชะณรงค์อีกครั้งไหม ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ